เฟดจะลดไม่ลด แรงกดดันจากตลาดแรงงานปะทะเงินเฟ้อเหนียวหนึบ ก่อนประชุมเฟดปลายเดือนนี้ เสียงในบอร์ดยังแตกแรง และแบบนี้ตลาดหุ้นจะไปทางไหน
อุ๊ย พี่ต้อมพูดมาแบบนี้จอยขนลุกเลยค่ะ ใครลงทุนช่วงนี้ต้องตั้งหูให้ไวแล้วล่ะ เพราะเฟดคือหัวใจของทุกพอร์ตจริง ๆ
เข้าเรื่องกันเลยครับ ตอนนี้ประเด็นร้อนที่สุดคือการประชุมเฟดวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ กคนี้ ซึ่งหลายคนคาดหวังว่าอาจจะเริ่มลดดอกเบี้ย แต่ข่าวล่าสุดจาก Investopedia กับ Reuters ระบุชัดเลยว่าเสียงในบอร์ดเฟดตอนนี้แตกชัดเจนเป็นสองขั้ว ขั้วแรก ทีมยังไม่ลด แอดเดรนาคูเกลอร์ผู้ว่าการเฟดสายระวังบอกว่า ยังไม่ควรลดดอกเบี้ยเร็วเกินไป เพราะ พี ซี อี Core หรือดัชนีเงินเฟ้อพื้นฐานยังสูงถึง สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งเกินกรอบเป้าหมายของเฟดที่ สองเปอร์เซ็นต์อยู่ไม่น้อยเลยนะครับ
ถ้าจอยเข้าใจไม่ผิด มันแปลว่า ถ้าเฟดลดดอกเบี้ยตอนนี้ มันอาจไปกระตุ้นเงินเฟ้ออีกรอบใช่ไหมคะ
ถูกเลยครับ ขั้ว สอง ทีมพร้อมลด แต่ในมุมหนึ่ง Governor Waller กับ Bowman กลับพูดตรงกันว่า ตลาดแรงงานเริ่มแผ่ว สัญญาณการจ้างงานชะลอ แปลว่าอาจถึงเวลาที่ต้องลดดอกเบี้ยเพื่อพยุงเศรษฐกิจ เพราะเสียงแตกแบบนี้ตลาดก็เริ่มสั่นครับ โดยเฉพาะฝั่งหุ้นสหรัฐเต็ม กลุ่มเทคเริ่มผันผวน เพราะนักลงทุนไม่แน่ใจว่าควรไปต่อหรือพัก ตลาดยุโรปญี่ปุ่นยังนิ่งกว่าหน่อยครับ เพราะธนาคารกลางของเขาไม่มีดราม่าหนักเท่าเฟด ส่วนตลาดเกิดใหม่ หรือ อี เอ็ม โดยเฉพาะเอเชียเริ่มมีfund flow กลับเข้ามาเล็กน้อย อ้างอิงจาก Bloomberg Market Wrap และ อี พี เอฟ อาร์ Fund Flow Report กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า
แล้วพอร์ตของเราควรปรับยังไงดีคะ
คำถามนี้ขอเคลียร์ไว้ก่อนนะครับ ต้อมไม่ใช่นักวิเคราะห์การลงทุน และจอยก็ไม่ใช่ผู้แนะนำด้านการเงิน เราสองคนเป็นแค่คนลงทุนธรรมดา ที่เอาข่าวมาคุยกันและชวนคิด เพื่อให้ผู้ฟังวิเคราะห์ต่อเองนะครับ แต่จากข้อมูลของ Charles Schwab และ Morningstar Global Outlook ตอนนี้นักลงทุนสายรอบคอบกำลังใช้กลยุทธ์แบบนี้ครับ รักษาสภาพคล่องบางส่วน รอความชัดเจนจากเฟด ปรับสัดส่วน ลดหุ้นเทคหนัก ๆ เพิ่มกลุ่ม Defensive หรือ Quality Stocks และถือบางส่วนในตราสารหนี้ระยะสั้น หรือทองคำไว้เป็นกันชนความผันผวนครับ อ้างอิงจาก Charles Schwab Mid-Year Market Outlook สองพั พันยี่สิบห้า Morningstar Allocation Note
ฟังแล้วจอยชอบตรงที่มันไม่ได้ชี้เป้าเลยค่ะ คือมันเป็นมุมคิดที่ทำให้จอยกลับไปถามตัวเองได้ว่า พอร์ตเราทนอะไรได้บ้างคะ
ใช่เลยครับจอย เพราะสุดท้ายเราไม่ได้ทำช่องเพื่อจะให้คำตอบแบบสำเร็จรูป แต่เราอยากให้คนฟังได้ทักษะในการวิเคราะห์ข่าว แล้วคิดต่อยอดกับพอร์ตตัวเองได้มากขึ้นนะครับ
ใครที่อยากฟังข่าวการเงินแบบฟังเพลิน แต่เข้าใจง่าย แล้วได้มุมคิดแบบนี้ ต้องฟังพวกเราทุกตอนเลยค่ะ
และถ้าไม่อยากพลาดข่าวเด็ดแบบหูไวทุกสัปดาห์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วเจอกันในตอนหน้ากับ JoyupInvest Podcast การลงทุนดีๆ มีได้ทุกวัน บ๊ายบายครับ